เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ทุกคน ผมได้ทำการเล่นถึงจะสุดแล้วนะ ใกล้นิดเดียวก็จะจบแล้วนะ Battle Pass ครับ แล้วก็ได้มาแล้วนะทุกคนได้เป็นอันนี้กับปืนนะทุกคน เราจะมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะผมอยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวขอดูหน่อย Fittanium Shotgun เวลาเราฆ่าเราน่าจะมีเอฟเฟกต์นะทุกคน เดี๋ยวจะมาลองใช้อุ้ยปืนสีม่วงด้วย โอ้โห น่าจะใช้ได้กี่ตัวนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอลองดู Pyro ก็น่าจะใช้ได้ Demo ไม่น่าได้ครับ Heavy แล้วก็ Engineer ปะ เดี๋ยวจะมาลองใช้นะครับผม โอ้โหอุตส่าห์เล่นถึงแล้ว จะมาลองใช้ shotgun นี้ดูนะครับ โอ้โห สีม่วงอย่างสวยทุกคน โอ้โห สวยจริง มา ขอสักคนหนึ่งเอ้ย เจอเป้าหมายครับ เจอเป้าหมาย โอ้นี่ไง เวลาเราฆ่าแล้วเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ สีม่วง เป็น strength ด้วยเนี่ยโคตรเจ๋งเลยอะ โอเค ขอ เอาคุณสเกลเนี่ย โอ้โห เป็นสีม่วงอย่างนี้นะครับ แข็งเลย มีหมอ มีหมอ ตอนนี้ผม Flank of the Year Flank of the Year Flank of the Year ไปก่อนละ ไปก่อนละ ไปกันต่อ เราอยู่ใน map อะไรวะเนี่ย แบบนี้ Yellow Valley โอเค ไปครับ มา สวัสดีจ้าเอ๋จ้าเอ๋ตัวเอง โอเค มี <laughs> teleport ตรงนี้เลย ขอพังแล้วกัน ปืนสวยมีแบบมีไฟฟ้าด้วยครับทุกคน มีแบบเอฟเฟกต์ไฟฟ้า ดีจังเลย โอเคเอ้ยเป้าหมายชัดเจน Engineer ขอโทษ นี่ไงเฮ้ยคนนี้ ขอ market ฟาดฟัน <laughs> oh my god spawn เขาอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เหรอ เรา attack defense ใช่ปะเราต้องกัน โอ้ยใจเย็น โอเค ตอนนี้ผมแคมป์แล้วครับ <laughs> แคมป์รัวๆแล้วฝั่งนั้นดูเหมือนจะ getting cook นะครับ โอ้โห แย่แล้ว โอเค โอ้โหรัวๆยิงหน่อย ยิงหลังไม่มีใครเห็นนั้น ตอนนี้รัวๆรัวๆรัวๆโอ้โห10 kill ครับ10 kill ครับ ฟาดฟัน แล้วก็ shotgun combo shotgun combo โอ้โห ตอนนี้เอ้ยอย่า อย่าช่วยด้วย no โอเค โอ้ยแหลกแหลกแหลกเลยเว้ยแหลกเว้ย ยิงมัน โอเค สวยเพื่อน <laughs> ตัวแข็งไปเลย รัวสีม่วงครับ โอเคมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว โอเค สวยสวยสวย Sentry ครับ <laughs> อย่างนี้ไม่รู้จะทำยังไง ผมคงต้องไปตรงนี้ก่อน Rocket jump ครับ rocket jump รัวๆหาคุณ ดีมากครับ combo นี้โคตรเจ๋ง combo แบบ rocket jump shotgun เหมือนเห็นกี Soldier ไปทางนี้นะครับ มันจะเอ๋นี่ไงใส่ นี่ด้วย Engineer ด้วยโอ้โหมี sentry ครับไม่ได้ไม่ได้ ไปก่อนละไม่เอาโอ้โหแรงจังอย่าใจเย็น no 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 โอ้โห my god ดูเหมือนว่า จะราบรื่นครับเอ้ย spy zap เลยเพื่อน zap ยังโอ้โหยังไม่ zap ครับ นั่น spy ฝั่งนั้นหรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่เหลือ60 วิครับเอากันเงิน เขาอาจจะพับ push เกิดเป็นได้ พังละ ดีมาก spy สวยจริง ผมยังชมไม่หยุดเลย shotgun สวยมากครับสีม่วง โคตรไร้แรงเดี๋ยวยิงยิงยิง ขอกระโดดไปหาคุณแล้วกันกระโดดไปหาคุณไปหาคุณ เข้าไปโอ้โห เนี่ยขอดูที่เนี่ยเป็นสเต็งด้วยครับ โคตรดี สวยเลยอะสีม่วง โอเคใกล้ชนะแล้วครับ เดี๋ยวเราได้ไป map ต่อไป โอเคสวย โอเคครับ map ต่อไป มาครับโอ้อันนี้น่าจะมันครับน่าจะมันเป็น payload ดีเลยดีเลยโอเค มาผมเล่น heavy บ้างนะครับจะใช้ heavy shotgun เป็น <laughs> Fat Scout อีกแล้วโอเคมานะครับเหมือนกันเลยครับสีม่วง สวยงามมาก โอเคมี sniper ครับ10 วิโอ้โห เดี๋ยวผมขอไปทางนี้ก่อนแล้วกัน ขอไปเดียวก่อนไปเดียวก่อน มีใครจะเอเปล่าโอเคผมไปข้างหลังอย่างนี้ได้เวลา Flank of the Year Flank of the Year หรือเปล่า จะเป็น Flank of the Year หรือเปล่า โอ้โหเห็นโอ้โหเดี๋ยวอย่าขอเอาคุณ โอเคครับเมื่อกี้โอ้โหค่อนข้างจะ broken พอสมควร shotgun รัวๆ shotgun รัวๆเดี๋ยวเราต้องอัดครับเราต้องอัดหมอ เฮ้ยคนจะชาร์จระวัง no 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 โอเคเราไปตรงรถดีกว่าช่วยเพื่อนครับ ช่วยเพื่อนครับโอเคสวย โอเคหมอผมไม่มีแซนด์วิช ช่วยไม่ได้ กันมาช่วยสวยสวยนี่มินิคิ ไฟฟ้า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  อุ้ยรัวรัวโอ้โห มินิคินาด้วย sentry sentry เพื่อน sentry ตรงไหน โอ้โห ผมโดนแล้วอ๋อ sentry อยู่ตรงนั้น ไปครับเพื่อนโอ้โหโคตรเร็วพอไอ้นี่เพื่อนเราตีตูดเรา โอเคเฮ้ยหมอข้างบนนะ หมอข้างบนนะ shotgun heavy เอาไง shotgun heavy นะเว้ย shotgun heavy เอาเพื่อนเราโอเคยังอยู่โอเค พังก่อน โอเคน่าจะตายตายเปล่าขอร้องตายเออนั่นแหละสวย ยังไม่ตาย <laughs> เดี๋ยวผมจะตายขอร้องหมอเห็นหรือเปล่า โอเคผมต้องใช้ minigun ยิง <laughs> ยิงก่อนนะ ยิงได้ป่ะเนี่ยโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ พังบ่พังบ่ sentry เพื่อน sentry โหไม่พังด้วยนะไม่พังด้วย ตีรัวๆเลยอะ โอ้โห โอ้โห โอเคผมขอเปลี่ยน Pyro นะครับเป็น Pyro shotgun บ้าง ดูว่าจะ work หรือเปล่า รู้สึกว่าค่อนข้างจะลำบากนะครับตอนนี้โอ้โห มี โอเคแข็งไปคนหนึ่งพอกลับก่อนกลับก่อน โอเคครับ โอเค shotgun shotgun โอเคไปเพื่อนโอ้โห Soldier เราเยอะมากครับ ยิงก่อนยิงก่อนขึ้นมาจะเอ๋เปล่าจะเอ๋เปล่าอาจจะจะเอ๋ครับ มี sentry ตรงนี้โอ้โห sentry ตั้งตรงนี้เหรอเพื่อนอยา โอ้ sentry พังให้หน่อย โอ้โห mini คี mini คีโอ้โหเป่าแบบอันนี้ไม่ผักเลย ครับ หมอโอ้โห Engineer ลงมา โอ้โหลงมาขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหแย่แล้ว โอเค sentry down ครับ โอเค โอเคสวยสวยสวย สวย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  โอเค โอ้โหช่วยด้วย sentry เพื่อนโอเค ขอร้องขอร้องขอร้องโอเค โอเคไปครับ น่า cap ได้แล้วครับโอเคโอ้โห โคตรแบบว่า โอ้โหยังจะมาอีกยังจะมาอีก ยังจะมาอีกโอเค โอ้โหแล้วตั้งตรงนั้นด้วยพังด้วยเพื่อน งั้นเดี๋ยว <laughs> ไม่น่ารอดครับต้องใช้ Soldier shotgun โอเค โอ้โหเพื่อน โอเคสวยสวย ขึ้นข้างบนก่อน ต้องรีบด่วนๆเลยครับด่วนๆ ตอนนี้เดี๋ยวเขาตั้ง sentry ฝั่งนั้นชอบตั้ง sentry โอเคสวยสวยสวย Flank of the Year โอเค มา ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว โอเค โอเค โคตรโอ้โหสวยสวยโอ้ my god เขาโดน sentry ยิง สวย โอเคโอเคโอเคเราต้องเล่นอย่างนี้ครับ งั้นเขาจะ เหิมเกิมเกิน โอ้โห headshot เลย โอเคสวยครับเรา cap ได้แล้วไปยาวๆรัวๆตอนนี้ผมไปข้างหลังก่อนละไปข้างหลังก่อนละ ไปข้างหลังก่อนละ ไปข้างหลังก่อนละแล้วก็หวัดดีครับหวัดดีครับโอ้โหไม่เฮ้ยขึ้นมาเหรอ ขึ้นมาใช่ไหม หวัดดีครับหวัดดีครับโอ้โหเขานี่ โอ้โหไม่มีกระสุนอีก no ดีครับดีครับตอนนี้ค่อนข้างจะดี โอเค ช่วยเพื่อนแบบว่าขั้นสุดยอดตอนนี้โอเคตรงนี้แหละครับ จะเอ๋ตัวเองไหมมีโอ้โหมี sentry ตรงนี้ sentry ตรงนี้ก็ ทำไมคุณทำอย่างนี้ทำไมคุณทำอย่างนี้ sentry พังแล้วครับสวย ไปช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนด่วนๆครับตอนนี้ โอเค spy ชัวร์ครับคนนี้ โอเคสวยสวยสวย กดระเบิดเพื่อน no โอเคไปข้างหลังครับ โอเค โอเคสวยไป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 โอเคตอนนี้เริ่มจังหวะดีครับ <laughs> จังหวะเริ่มดี มีใคร ดูเพื่อนก่อนว่ามีใครไหมตรงนี้ยังมีอยู่ครับจะช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน โอเค เฮ้ยรู้สึกว่า heavy เขาติด <laughs> โอเค โอ้หลังเพื่อน โอเค เพื่อนเรา uber เลย โอเคไม่เป็นไร
Surprise, motherfucker.
no ตัวแล้วครับ โอเค ไม่โดนไม่โดน no <laughs> for damage แทน โอ้โหคุณอยู่ตรงนี้เลยเหรอ เจนอีกนิดเดียวคิดถึงเดียวโอ้โหเขาหายตัวไปไหน โอเคยังได้อยู่ได้อยู่โอ้โหรัว โอเคสวยสวย มี sentry ชัวร์ มีปะไม่มีไม่มีโอ้สวยสวยครับ sentry ไม่มี เสร็จโอเคสวยสวย อย่านะ โอเคโอ้โหรัวรัวมาช่วยเพื่อนมาช่วย โอเค shotgun โคตรหนัก โอเคเพื่อนตรงไป <laughs> นิดเดียวแต่สเกลสวย let's go ใช่ shotgun โอเคทุกคนก็โอ้โห อะไรวะปืน shotgun นะผม shotgun ยิงแล้วเป็นสีม่วง <laughs> เป็นตัวม่วงนะผมปืนนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคนถือว่าค่อนข้างจะแบบเจ๋งเลยนะแบบว่าสวยด้วยโคตรสวยเลยปืนนี้ครับก็มีประมาณนี้ทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบนะครับกดไลค์จะเป็นกำลังใจให้ผมแบบอย่างมากเลยนะครับผมไว้เจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย